สวัสดีครับ บน iPhone 16 ทุกรุ่นจะมาพร้อมกับปุ่ม Camera Control หรือปุ่มตัวควบคุมกล้องด้านข้างขวาของตัวเครื่อง เพื่อให้เราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น และยังปรับแต่งการตั้งค่ากล้องได้ยืดหยุ่นยิ่งกว่าเดิมด้วยครับ วิธีการใช้งาน Camera Control ก็ง่ายมากครับ เมื่ออยู่ในหน้าจอล็อก หรืออยู่ในหน้าจอใดๆ ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Camera Control หนึ่งครั้ง เพื่อเปิดแอปกล้องขึ้นมา ในหน้าจอของแอปกล้องเมื่อเรากดปุ่ม Camera Control หนึ่งครั้ง จนรู้สึกว่ามีการคลิก จะเป็นการถ่ายรูปทันทีครับ แต่ถ้ากดค้างไว้จะเป็นการถ่ายวิดีโอทันที จากนี้ไปจะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ ก็ทำได้อย่างรวดเร็วทันใจแล้วครับ ในหน้าจอของแอปกล้องนี้ เมื่อเรากดเบาๆบนปุ่ม Camera Control จะเป็นการเปิดการควบคุมล่าสุดที่เราใช้งาน เช่น การปรับระดับแสง หรือการซูมภาพเข้าออก โดยในการควบคุมที่แสดงขึ้นมา เราสามารถแตะแล้วลากนิ้วบน Camera Control เพื่อปรับแต่งการควบคุมได้ครับ เช่น การซูมเข้าและออกได้อย่างง่ายดาย ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เท่า จนถึงสูงสุด ยี่สิบห้า เท่า ที่สำคัญเราสามารถปรับความเร็วในการลากนิ้ว เพื่อควบคุมความเร็วในการสั่งงานได้ด้วยครับ เช่น ความเร็วในการซูมเข้าออกได้ด้วย สะดวกใช้และเพลินสุดๆเลยครับ นอกเหนือจากการกดปุ่ม Camera Control จนรู้สึกว่าคลิก เรายังสามารถกดเบาๆบนปุ่มนี้ สอง ครั้ง เพื่อเปิดเมนูตัวเลือกการตั้งค่ากล้องอื่นๆได้ด้วยครับ ซึ่งมีให้เลือกใช้หลายรายการเลยครับ เราสามารถแตะนิ้วบนปุ่มแล้วลากเพื่อเลื่อนไปยังรายการที่ต้องการได้ เช่น เปิดรับแสงเพื่อเพิ่มหรือลดปริมาณแสงที่กล้องจับได้ ชัดลึกเพื่อเพิ่มลดความเบลอในพื้นหลังและด้านหน้า เพื่อให้ได้ภาพบุคคลที่มีเสน่ห์และน่าทึ่ง ซูมสำหรับซูมภาพเข้าออก ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เท่าถึง ยี่สิบห้า เท่า เพื่อให้เราได้ภาพวัตถุที่อยู่ไกลออกไป หรือภาพมุมกว้าง หรือเลือกกล้องสำหรับการสลับระหว่างทางยาวโฟกัสเริ่มต้น เช่น จุดห้า เอ็กซ์ สำหรับ Ultra Wide หรือ สอง เอ็กซ์ สำหรับ Telephoto รูปแบบเลือกรูปแบบหรือสไตล์การถ่ายภาพ เช่น สดใส สบายๆ หรือขาวดำ และโทน เพื่อทำให้เงาสมบูรณ์เข้มขึ้น หรือทำให้โทนสีกลางของภาพสว่างขึ้น วิธีเลือกแต่ละรายการที่แสดงขึ้นมานั้น ให้แตะนิ้วแล้วลากไปยังรายการที่ต้องการ แล้วกดปุ่ม Camera Control เบาๆหนึ่งครั้ง เพื่อทำการเลือก จากนั้นแตะแล้วเลื่อนนิ้วเพื่อปรับแต่งการควบคุมที่ต้องการ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้ว ให้แตะเบาๆสองครั้งบนปุ่ม Camera Control เพื่อย้อนกลับไปยังรายการตัวควบคุมครับ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งการตั้งค่าต่างๆได้ตามต้องการ เมื่อได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่ม Camera Control จนรู้สึกถึงการคลิก เพื่อถ่ายภาพได้เลยครับ Camera Control ทำให้การถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ และการควบคุมกล้องทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ยืดหยุ่น และสะดวกขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยครับ จากวิธีการใช้งาน เราไปดูวิธีง่ายๆ ในการตั้งค่า Camera Control ให้ทำงานได้ตรงใจเราที่สุดกันครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่หัวข้อกล้องแล้วแตะเลือก แตะการควบคุมกล้องหรือ Camera Control ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมาสำหรับสวิตช์แสดงตัวอย่างโดยไม่มีตัวควบคุม เมื่อเปิดสวิตช์นี้ทุกครั้งที่เราใช้ Camera Control เพื่อควบคุมการทำงานของกล้อง เมนูต่างๆที่แสดงอยู่บนหน้าจอจะถูกซ่อนเอาไว้ทั้งหมดครับ โดยจะแสดงเพียงเมนูของ Camera Control เท่านั้น โดยในขณะที่เมนูถูกซ่อน ถ้าต้องการให้แสดงขึ้นมาเพื่อตั้งค่า เราสามารถแตะบนหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อเปิดเมนูได้ครับ หรือจะรอสักครู่เมนูก็จะแสดงขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติครับ แต่ถ้ารีบใช้ก็แตะเปิดได้ ถ้าต้องการให้แสดงเมนูบนหน้าจอทุกครั้ง ให้ปิดสวิตช์นี้ครับ ถัดลงมาคือหัวข้อเปิดใช้กล้อง ให้เราเลือกได้ว่าจะกด Camera Control หนึ่งครั้งหรือ สอง ครั้ง เพื่อเปิดการทำงานของกล้อง บางคนที่ไม่ต้องการเผลอไปกดปุ่มนี้แล้วเปิดกล้องขึ้นมา ก็สามารถตั้งค่าให้เป็นการกด สอง ครั้งแทนได้ครับ โดยเมื่อเลือกกดปุ่ม สอง ครั้ง ถ้าเรากดไปครั้งเดียวก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นครับ สำหรับด้านล่างสุดจะแสดงรายชื่อแอปที่รองรับการทำงานร่วมกับ Camera Control เพื่อให้เราเลือกได้ว่า เมื่อกดปุ่มนี้จะให้เปิดแอปกล้องของ iOS หรือแอปกล้องของแอปอื่นๆที่รองรับ เช่น Instagram ได้ด้วยครับ หรือสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้งาน Camera Control เลย ต้องการปิดการทำงานไปเลย ก็สามารถเลือกไม่มีเพื่อปิดการใช้งานได้ครับ โดยเมื่อเลือกไม่มีแล้วกดปุ่ม Camera Control ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนั่นเอง ซึ่งการปิดการทำงานของ Camera Control ยังสามารถทำได้อีกหนึ่งวิธี ผ่านการตั้งค่าการช่วยการเข้าถึงได้ด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกัน นอกเหนือจากการตั้งค่าผ่านการตั้งค่ากล้องแล้ว Apple ยังได้เตรียมการตั้งค่าของ Camera Control ในส่วนของการตั้งค่าการช่วยการเข้าถึงด้วยครับ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปยังหน้าจอหลักของการตั้งค่า แล้วแตะการช่วยการเข้าถึง เลื่อนไปที่หัวข้อการควบคุมกล้องแล้วแตะเลือก ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมานี้ ด้านบนสุดสวิตช์การควบคุมกล้อง จะใช้ในการเปิดหรือปิดการทำงานของ Camera Control ครับ ถ้าปิดสวิตช์นี้จะเป็นการปิดการทำงาน เหมือนการเลือกไม่มีในการตั้งค่ากล้องเลยครับ เพื่อนๆสามารถเลือกวิธีปิดได้ตามต้องการ ถัดมาสวิตช์แสดงการปรับ สวิตช์นี้จะใช้ในการเปิดและการปิดการกดเบาๆบนปุ่ม Camera Control ถ้าปิดสวิตช์นี้ การกดเบาๆบนปุ่ม Camera Control จะไม่มีการตอบสนองใดๆ จะเหลือแค่การกดลงไปจนรู้สึกถึงการคลิกเพื่อถ่ายรูป หรือกดค้างไว้เพื่อถ่ายวิดีโอเท่านั้นครับ การตั้งค่าถัดมาให้เราเลือกระดับความแรงในการออกแรงกดเบาๆบนปุ่ม Camera Control โดยเลือกได้ระหว่าง เบาลง ค่าเริ่มต้น และแรงขึ้น เพื่อนๆสามารถเลือกระดับแรงกดที่ต้องการ แล้วลองกดเบาๆบนปุ่ม พร้อมดูภาพแสดงตัวอย่างการทำงานได้ครับ ดูการตอบสนองที่เกิดขึ้น แบบไหนที่เราใช้งานได้ถนัดมือ เลือกปรับแต่งแรงกดได้อย่างอิสระเลยครับ ตั้งค่าแล้วลองทดสอบได้ครับ ด้านล่างสุดจะมีการตั้งค่าความเร็วในการกด สอง ครั้งเบาๆ โดยเลือกได้ระหว่างค่าเริ่มต้น ช้าและช้าลง ซึ่งการกด สอง ครั้งนี้จะใช้ในการเปิดเมนูตัวเลือกในการตั้งค่ากล้องนั่นเองครับ เมื่อเลือกแล้วสามารถทดสอบการใช้งานและดูภาพที่แสดงขึ้นมาบนหน้าจอได้ครับ ถนัดกดต่อเนื่องแบบไหนเลือกกันได้เลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการใช้งานและการตั้งค่าง่ายๆของปุ่ม Camera Control บน iPhone 16 ทุกรุ่น ที่เพื่อนๆสามารถไปใช้ในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันได้อย่างเพลิดเพลินเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ